นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารค่ะ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้าวันนี้พบกับคุณพิชยุทธและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ใช่ครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับถึงแม้ว่าจะยังคงมีความตึงเครียดกันอยู่แต่ว่าล่าสุดความเป็นไปได้ที่ทางอิหร่านนั้นจะเรียกร้องให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปกดดันฝั่งอิสราเอลให้หยุดยิงนั้นก็ออกมาดูเหมือนว่าจะคืบหน้าขึ้นนะครับทำให้ราคาน้ำมันเองเนี่ยก็เริ่มจะ
ค่ะ ย่อ
ย่อลงมาทองคำก็เริ่มย่อลงมาด้วย
ใช่ค่ะ
ปัจจัยในเอเชียครับฝั่งจีนตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะครับแล้วก็ญี่ปุ่นวันนี้ลุ้นเรื่องของการประชุม บี โอ เจ นะครับว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามคาดหรือไม่แต่ว่าล่าสุด เซ็ต Index นั้นดูเหมือนว่าจะ rebound ได้น้อยกว่าคนอื่นนะครับจริงๆในเอเชียวันนี้คนอื่นเขา rebound กันแต่ว่าบ้านเราเองล่าสุดนั้นบวกอยู่แค่หนึ่งจุดเท่านั้นครับวินาทีปัจจุบัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้าแปด จุดครับ
ค่ะ ส่วนทิศทางของราคาทองคำนะคะ ที่บอกว่าย่อเนี่ยย่อลงมาลึกเลยนะคะ
ครับ
สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ล่าสุดนะคะ แล้วก็แนวโน้มนั้นยังคงมีทิศทางของการปรับฐานลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสงครามอิสราเอลและอิหร่านนั้นเริ่มจะคลี่คลาย ในขณะที่ราคาน้ำมันนั้นอาจจะมีการจังหวะ rebound บ้างนะคะ เช้าวันนี้เวสเท็กซัสยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ ส่วนเบรนท์ยืนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของราคาน้ำมันที่ยังคงจับตากันอยู่กับสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางค่ะ ในขณะเดียวกันนะบ้านเราเงินบาทขยับแข็งค่าเล็กน้อยแต่ว่าต่างชาติสิคะ ขายสุทธิหนักมือมากๆเมื่อวานนี้กว่า สามพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นทิศทางการไปต่อของตลาดหุ้นไทย แนวโน้มเป็นอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย เอ็กซ์ปริง ค่ะสวัสดีค่ะพี่หนอมค่ะ
สวัสดีครับพี่หนอม
สวัสดีครับคุณแพนครับ สวัสดีครับคุณแชร์ครับ
ครับผมตลาดบ้านเราเวลาลงนี่ลงกันเร็วจังเลยนะครับแต่เวลาจะขึ้นเนี่ย rebound มันยากเย็นจังครับคนอื่นเขา rebound ได้บ้านเรานี่ ดูเหนื่อยจังครับพี่หนอมแนะนำยังไงดีครับ
ก็ภาพใหญ่นะครับ จริงๆ ตอนที่ไม่มีสงครามเนี่ยไทยก็ยังเป็น laggard ก็คือแย่ที่สุดในภูมิภาคอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เหตุผลก็คือว่าปัจจัยในประเทศของเราเองก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจนทั้งในเรื่องของการปรับคอรอมอในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีทั้งเรื่องกัมพูชาหรือมีหลายๆเรื่องนี้นะครับทำให้ตัวของความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ส่วนปัจจัยต่างประเทศเองเนี่ยผมเชื่อว่าก็คือเนื่องจากว่าหุ้นไทยมันก็จะมี sector จำกัดถูกไหมครับแล้วเวลาราคาน้ำมันดีดขึ้นหุ้นไทยก็จะดีดได้ค่อนข้างดีกว่าภูมิภาค แต่พอตอนนี้ราคาน้ำมันเริ่มกลับมาอ่อนตัวจากโอกาสที่จะมีการเขาเรียกว่าเจรจาสงบศึกระหว่างอิหร่านกับทางด้านของอิสราเอลเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้นไทยก็คือกลุ่มพลังงานวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มปรับลงถูกไหมฮะกลุ่ม tourism พวกนี้ก็จะปรับสูงขึ้น
ครับ
กลุ่มปรับลงก็เป็นหุ้นกลุ่มที่มี cap อาจจะเยอะหน่อยนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นของไทยเองอาจจะขึ้นได้ค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับภูมิภาค อย่างไรก็ดีประเด็นของสงครามตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับว่าอยู่ที่ตัวของกรณีคุณทรัมป์เนี่ยหลังจากที่ประชุม จี เจ็ด แล้วก็เขาจะไปจริงประชุมสองวันเนี่ยแกก็ประชุมวันเดียวแล้วแกก็รีบกลับเนี่ยแล้วก็มีการช่วงเช้านี่แกก็เหมือนกับส่งสัญญาณนิดนึงว่าให้รีบอพยพออกจากเตหะราน มันก็เลยทำให้ความไม่แน่นอนมันก็ยังมีอยู่นะครับว่าเขาจะไปห้ามอิสราเอลทันไหมแล้วก็ key หลักตอนนี้คือการโจมตีของอิสราเอลคือมุ่งเป้าไปที่คุณโคเมนี ที่เป็นผู้นำของทางด้านอิหร่านด้วยนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยผมว่าความไม่แน่นอนตรงนี้ก็ยังอยู่นะแต่ว่าถ้ามองในเชิงของพัฒนาการในเชิงบวกก็คือการเจรจาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งอันที่สองคือผลประชุมธนาคารกลางวันนี้มี บี โอ เจ แล้วก็กลางสัปดาห์มี บี โอ อี ของอังกฤษก็คิดว่าคงดอกเบี้ยทั้งคู่แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่เฟดซึ่งวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมนะครับสัญญาณที่จับตาจากเฟดคือคิดว่าคงดอกเบี้ยครั้งนี้แต่ว่าอยากรู้ว่าแนวโน้มจะลดดอกเบี้ยปีนี้จะมีสองครั้งอย่างที่เคยพูดถึงหรือเปล่าแล้วก็เศรษฐกิจจะกระทบมากหรือน้อยหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้ราคาเขาเรียกว่าตลาดการเงินนะครับก็คือตัวยิวพันธบัตรตัวของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ยังอยู่ในทิศทางคือ bond yield พุ่งขึ้นตัวของดอลลาร์ยังอ่อนค่าอยู่นะครับอันนี้ก็ยังเป็นเทรนด์ภาพที่รอผลประชุมเฟดแล้วก็รอในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณของอเมริกาด้วยสรุปไทยนะครับยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับเรายังไม่มี catalyst ใหญ่ๆใหม่ๆที่จะทำให้กระเตื้องในเชิงในทางตรงข้ามครับหลายตัวที่ rebound วันนี้ยังมีความไม่ชัดเจนอย่างเช่น เอ โอ ที ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับต้องรอคณะกรรมการนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งเมื่อกี้สงครามที่ผมเรียนไปก็ยังไม่ชัดเจน รวมถึง ในเชิงของตัวของหุ้นในเชิงของสุดสัปดาห์นี้ FTSE rebalance ซึ่งหุ้นไทยก็อาจจะต้องมีแรงขายจากฝรั่งออกมาอีกประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็หุ้นตัวใหญ่ๆบางตัวก็อาจจะยังมีแรงขายเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่เราเชื่อว่า index ก็แค่ rebound นะครับโอกาสปิด gap แถวหนึ่งศูนย์เก้าสี่เนี่ยยังเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ Recommend Selective นะครับหุ้นที่น่าสนใจจะเป็นกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับ True กับ Advance จะมีการประมูลคลื่นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนแล้วก็น่าจะได้ผลบวกกลุ่มเนื้อสัตว์นะครับพวกที่เป็น ซี พี เอฟ ที เอฟ จี เบทาโกรราคาเนื้อหมูปีนี้ก็ยังดีกว่าปีที่แล้วนะครับต้นทุนอาหารสัตว์ก็ยังถูกกว่าก็ยังคิดว่ากลุ่มนี้ก็น่าสนใจส่วนกลุ่มแบงก์ short term อาจจะ rebound เพราะว่าผลประชุมเฟดคิดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยเพราะนั้นแบงก์อาจจะมีลักษณะของการกระเตื้องแล้วก็ช่วยตลาดได้ในช่วงระยะสั้นครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่หนอมคะ
ขอบพระคุณครับพี่หนอมครับสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่คือคำแนะนำนะครับของทางคุณถนอมศักดิ์นะครับบ้านเราเองยังมีหลายปัจจัยนะครับที่เวทกันอยู่นะครับทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบเลยทำให้ตลาดหุ้นนั้นไม่ค่อยไปไหนครับผู้แนะนำเช้านี้เป็นตัวของ True Advance ซี พี เอฟ จี เอฟ อ่า True ซี พี เอฟ ที เอฟ จี นะครับแล้วก็ Betago ครับ
ค่ะ ไปดูที่หุ้นแนะนำจากทางรายการกันบ้างค่ะ เค จี ไอ นะคะ มองไปที่ Gulf แล้วก็ปตทค่ะ
พายชอบอิชิแล้วก็มาตาครับ
ฟินันเซียไซรัสให้ไว้ที่ บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับหุ้นกู้ของ True เร็วๆนี้กำลังจะมีชุดใหม่ออกมาขายแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันครับ
ค่ะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้โดยวารสารการเงินธนาคารบริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัดหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้โดยวารสารการเงินธนาคารบริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัดหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้โดยวารสารการเงินธนาคารบริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัดหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการ
สนับสนุนโดย True CyberSafe ปกป้องภัยไซเบอร์ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ของรายการนะครับสัมมนาโหนเกษียณที่เราจัดกันไปสัปดาห์ที่แล้วคุณแพน
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมงานกันเยอะเลย แล้วก็วันนั้นต้องบอกว่าบรรยากาศสนุกมากๆเลยนะครับได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเงินในช่วงของวัยเกษียณครับ
ใช่ค่ะ
โดยทางวารสารการเงินธนาคารครับร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดเสวนาโหนเกษียณ Special อี พี ทางออก แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ติดดอยสู่พอร์ตเกษียณสุขได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างมากครับบรรยากาศในการเสวนาก็เป็นไปอย่างเข้มข้นสนุกสนานโดยคุณอัศเดชคงสิรินะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่ากองทุนประหยัดภาษีนั้นได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเต็มที่เพื่อสร้างพอร์ตเกษียณสุขตามช่วงอายุการกระจายความเสี่ยงพอร์ตลงทุนในช่วงที่ตลาดมีความผันผวน ขณะที่คุณชวินดาหานรัตนกูลครับนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนหรือว่า เอ ไอ เอ็ม ซี กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนกล่าวว่าโค้งสุดท้ายของการโอนเงินลงทุนจาก แอล ที เอฟ มายังไทย อี เอส จี เอ็กซ์ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ถือเป็นจังหวะทองที่นักลงทุนไม่ควรมองข้ามครับเพราะว่าไม่รู้ว่าปีหน้านั้นจะได้สิทธิ์แบบนี้อีกหรือเปล่านะครับซึ่งการลงทุนนอกจากจะมีเงินกลับเข้ามาในรูปของเงินปันผลผลตอบแทนในรูปของ Capital Gain แล้วก็ยังจะได้กองก็ยังจะทำให้กองทุน แอล ที เอฟ ที่เหลืออยู่จากวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้จะกลายเป็นกองทุนเปิดทั่วไปนะครับ
ก็จะไม่มีคำว่า แอล ที เอฟ กองนี้ถ้าเกิดสมมุติมีกองแม่ที่เป็นกองลักษณะเดียวกันจะถูกเข้าไปเป็น subclass ของกองแม่ ถูกโยกเข้าไปเป็นกอง subclass ของกองแม่ แต่ถ้าเกิดกองแม่ไม่มีนะคะก็จะกลายเป็นกองที่กองใหม่เลยเป็นกองทุนหุ้นปกติ ที่ผู้จัดการกองทุนก็จะทำหน้าที่บริหารเป็นไปตามปกติ ถ้าไม่ได้ถูกโยกไปกองแม่ ถ้าอยู่เป็นกองเดี่ยวๆเลย ก็อาจจะต้องถูกบังคับให้ปิดกองทุนตามกฎเกณฑ์กลตค่ะ สามสิบห้า ราย
ทางคุณมนรัตน์พดุงสิทธิ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Land and House กล่าวว่าหลักการในการเลือกหุ้นครับจะเน้นหุ้นที่มีเงินปันผลสูงกระแสเงินสดที่มั่นคงซึ่งแม้ว่าโครงสร้างตลาดทุนไทยจะไม่ได้เติบโตมีการเติบโตที่สูงมากนักแต่ก็ยังมีบางบริษัทครับที่มีแนวโน้มการขยายตัวและต่อยอดธุรกิจได้ใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า ทางด้านของคุณกุลฉัตรจันทวิมลรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส สายงานพัฒนาธุรกิจบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ยู โอ บี ประเทศไทยกล่าวว่าปัจจุบัน SET Index มีราคาถูกครับ ซึ่งปัจจัยดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนนั้น อยากให้มองสถานการณ์ที่ดีที่สุด ดัชนีนั้นมีโอกาสครับที่จะขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด จุด โดยมีอัตราผลตอบแทน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากของคุณชยนนท์รักการจนันท์ Head Coach and Co-founder ของ Finnomena บอกว่าตลาดหุ้นไทยนั้นตอนนี้อยู่ในจุดที่เหมาะสมกับการเข้าซื้อนะครับ คาดว่าดัชนีหุ้นไทยนั้นน่าจะกลับมาอยู่ในช่วง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เรามีรูปแบบอ่านนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของวารสารการเงินธนาคาร หรือว่าเข้าไปดูนะคะ ทางด้านของ Money and Banking Channel นะคะ มีคลิปนะคะที่เราไลฟ์ไว้ มีรายละเอียดเจาะลึกมาฝากกันด้วยนะคะ กลับไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะ ไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะสำหรับล่าสุดนะคะทางด้านของการได้รับรางวัลนะคะ ธนาคารยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารออมสินค่ะ ครองแชมป์ธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วารสารการเงินธนาคารฉบับเดือนมิถุนายนนะคะ ได้เผยผลการสำรวจความคิดเห็นผู้เข้าชมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยธนาคารออมสินได้ครองตำแหน่งธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี Best Retail Bank of the Year สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่ สิบ แล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีธนาคารที่มีความยอดเยี่ยมในแต่ละบริการ ที่ผู้เข้าชมงานให้ความพึงพอใจและตัดสินใจใช้บริการในแต่ละด้าน ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านเงินฝากได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อบ้านได้แก่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ได้แก่ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี D Bank ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อบุคคลได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านบัตรเครดิตได้แก่ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อรถและสินเชื่อจำนำทะเบียนรถได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา บริษัทที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านประกันชีวิตได้แก่บมจไทยประกันชีวิต บริษัทที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านประกันสุขภาพได้แก่บมจเมืองไทยประกันชีวิต บริษัทที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านประกันวินาศภัยได้แก่บมจทิพยประกันภัย ธนาคารที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรมทางการเงินได้แก่ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารที่มีความโดดเด่นด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลหรือ อี เอส จี ได้แก่ธนาคารออมสิน และ K Plus ของธนาคารกสิกรไทยเป็นแอปพลิเคชันทางการเงินขวัญใจผู้เข้าชมงานของงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมนะครับที่มองหาทางเลือกในการลงทุนที่มีความมั่นคงสูงอย่างหุ้นกู้ในเรตติ้งระดับ A บวกนะครับล่าสุดครับ
ค่ะ
True Corporation งั้นเตรียมที่จะมีการเสนอขายหุ้นกู้ชุดใหม่เสนออัตราดอกเบี้ยสูงจากตั้งแต่ สามจุดสอง จนถึง สามจุด แปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทีเดียวครับ โดยทางคุณยุพาลีวงเจริญครับหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านการเงินร่วมบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนกล่าวว่าทางบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนครับซึ่งเป็นบริษัทโทรคมนาคมเทคโนโลยีชั้นนำอันดับหนึ่งของไทยและอันดับหนึ่งของโลกด้านความยั่งยืนด้วยคะแนน ดี เจ เอส ไอ สองพันยี่สิบสี่ สูงสุดในกลุ่มอุตสาหกรรมโทรคมนาคมต่อเนื่องเป็นปีที่เจ็ดนะครับเตรียมที่จะมีการเสนอขายหุ้นกู้ชุดใหม่ให้แก่ผู้ลงทุนจำนวนสี่ชุดอายุระหว่างสี่ปีจนถึงสิบปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ระหว่าง สามจุดสอง ถึง สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีพร้อมจ่ายดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนครับอันดับความน่าเชื่อถือระดับ A บวกครับแนวโน้มคงที่จากบริษัท Tris Rating นะครับซึ่งสะท้อนถึงพื้นฐานธุรกิจที่มีความแข็งแกร่ง โดยหุ้นกู้ทั้งสี่ชุดครับจะประกอบไปด้วยหุ้นกู้ชุดที่หนึ่งอายุสี่ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดสอง ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหุ้นกู้ชุดที่สองอายุห้าปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสี่ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหุ้นกู้ชุดที่สามครับอายุเจ็ดปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดห้า ถึง สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและหุ้นกู้ชุดที่สี่อายุสิบปีครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนวันครบกำหนดตั้งแต่หุ้นกู้ครบปีที่ห้าเป็นต้นไปครับทางนี้อัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคาดว่าจะเปิดจองซื้อระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับของปีนี้โดยผู้ลงทุนทั่วไปจะสามารถจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทและทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทผ่านเจ็ดสถาบันการเงินชั้นนำครับได้แก่ทางธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยไทยพาณิชย์ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ยู โอ บี และบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรและบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับโดยมีธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นนายทะเบียนหุ้นกู้และผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นหุ้นกู้ขวัญใจนักลงทุนนะคะเปิดจองไม่ทันไรนะคะ
ครับผม
หมดแล้วนะคะไปติดตามกันต่อนะคะสำหรับโอกาสในเรื่องของการชิมช็อปชิลกันบ้างค่ะ ไปหาอะไรอร่อยอร่อยนะคะ ดื่มกันแล้วก็ชิมอาหารนะคะ หลากหลายรสชาติหลากหลายสไตล์นะคะ เป็นที่มาของการจัดงานค่ะ Gourmet Foodie Fest สองพันยี่สิบห้า Taste of Pride ค่ะเสิร์ฟความอร่อยหลากหลายสไตล์นะคะ พาเหล่า foodie อิ่มอร่อยไปกับการเฉลิมฉลอง ภายในงาน Gourmet Foodie Fest สองพันยี่สิบห้า Taste of Pride จัดโดยนิตยสาร Gourmet and Cuisine ค่ะ ต้อนรับเดือนแห่งความภาคภูมิใจ Pride Month ด้วยความอร่อยนะคะ หลากหลายสไตล์ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น หก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะคุณภริตาวิริยะรังสฤษฎิ์บรรณาธิการบริหารนิตยสาร Gourmet and Cuisine ระบุว่าการจัดงานในครั้งนี้นำกว่า สี่สิบ ร้านเด็ด รังสรรค์เมนูสุดพิเศษในธีม Colorful สีสันสดใส เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ครบทั้งข้าวหวานขนมเบเกอรี่เครื่องดื่มและไอศครีมพรีเมียม ให้ช็อปชิมชิลจบครบในที่เดียวเลยนะคะ สนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อปสุดครีเอทีฟฟรีตลอดงานค่ะ และพิเศษสำหรับผู้มาร่วมงานสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรม TikTok Challenge เพียงแค่ถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าภาพร้านอร่อยในงาน แล้วตั้งค่าวิดีโอเป็นสาธารณะติด แฮชแท็ก Gourmet Foodie Fest สองพันยี่สิบห้า มีลุ้นนะคะรับคูปองหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งท่าน เพื่อรับบัตรรับประทานอาหารมูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวน สี่ รางวัลค่ะ โดยจะมีการประกาศผู้โชคดีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม คือจบงานแล้วนะคะ ผ่านทาง TikTok Gourmet and Cuisine ค่ะ
ราคาทองคำในบ้านเราประกาศราคาล่าสุดเนี่ยลงมาจากเมื่อวาน
ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้วคุณแพนปรับราคากันไป ห้ารอบเลยทีเดียวนะครับล่าสุดขายทองคำแท่ง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท จุดนี้ย่อลงมาแรงเหมือนกันนะครับใกล้ๆแนวรับที่เมื่อวานคุยกันด้วยจะเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปซื้อหรือยังหรือว่ายังต้องขายอยู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องของทองคำกันครับ
ค่ะ อ่าฮะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามนะครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับตอนนี้ก็ทำให้ราคาผันราคาทองคำนั้นผันผวนไปด้วยแล้วแต่ข่าวแล้วแต่วันจริงๆนะครับอย่างวันนี้เนี่ยลงมาเยอะแบบนี้จะเป็นจุดในการเข้าไปซื้อของใครที่บอกว่าอยากซื้อตอนเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าเดี๋ยวคุยกัน
ค่ะ อ่า ค่ะมาพูดคุยกันกับคุณจรณเวชศักดิ์ศรีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายผู้แนะนำการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิลิสจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจรณเวทครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพนคุณแชร์ครับ
ครับผมหลายคนอยากซื้อทองเนี่ยเสาร์อาทิตย์แล้วบอกว่าแหมร้านทองประกาศปิดนะครับพอมาวันจันทร์ก็กล้าๆกลัวๆเพราะทองขึ้นเยอะวันนี้แหละลงมาแล้วซื้อได้หรือยังครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นอันตรายครับ
เอ่อต้องบอกว่าราคาทองคำนะฮะที่ปรับตัวบวกขึ้นมานะฮะใกล้ๆเคียงกับจุดสูงสุดของเขาเนี่ยณรอบนี้นะครับเอ่อก็คือประเด็นในภาพระยะสั้นๆนะก็คือประเด็นในเรื่องของตะวันออกกลาง เอ่อโดยปกติแล้วนะครับ ทองคำนะฮะขึ้นด้วยเหตุผลอะไรเมื่อเหตุผลนั้นจืดจางลงไป ปัจจัยนั้นก็จะ impact ราคาทองคำลดน้อยถอยลง นะครับ นั่นหมายความว่าณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์นะฮะในตะวันออกกลางเริ่ม ส่งสัญญาณเป็นไปในทิศทางเชิงบวกมากยิ่งขึ้นนะฮะอิหร่านเนี่ยก็ส่งสัญญาณนะพร้อมเจรจาเพื่อยุติการสู้รบกับอิสราเอล ซึ่งเราก็เห็นว่า สินทรัพย์เสี่ยงนะฮะตลาดหุ้นทั่วโลกก็เริ่มบวกนะฮะเมื่อคืนนี้ทั้งตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปแน่นอนครับมันก็เป็นการเคลื่อนย้ายนะฮะเม็ดเงินนะฮะจากทองคำเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแรงเทขายลงมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้น การขายทำกำไรของทองคำณรอบล่าสุดตรงนี้นะฮะ เอ่อไม่ควรรุนแรง นะฮะจนกระทั่งหลุด สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ นะกำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าราคาทองคำร่วงไม่ต่ำกว่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ อาจจะเป็นโอกาส ในภาพระยะสั้นๆตรงนี้ได้นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าระหว่างสัปดาห์เนี่ยนะฮะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่ำกว่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ผมจะแนะนำให้ชะลอในการเข้าซื้อ หรือนะใครที่ มีทองคำอยู่เยอะผมว่าจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะในการขายให้ได้ราคาที่ดีก็ได้ครับ
ค่ะในกรณีของแนวโน้มราคาทองคำกับการประชุมของเฟดในวันพรุ่งนี้มีความผันผวนด้วยหรือเปล่าคะเราคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของมติการประชุมของเฟดยังไงบ้างอะคะ
ประเด็นของเฟดนะฮะอาจจะยังไม่มีอะไร ใหม่ๆเพิ่มเติม นะครับ รอบนี้ก็น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ย เหมือนเดิมนะครับ ในระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ประเด็นก็คืออาจจะต้องจับตาดูว่านะฮะ ถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยนะฮะจะมีการส่งสัญญาณ ในลักษณะที่ น่าจะลดอัตราดอกเบี้ยมากกว่าสองครั้งหรือไม่ นะฮะณตอนนี้เนี่ยโดยภาพรวมของตลาดมองว่าเฟดน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยสักสักสองครั้งแต่ถ้าสมมุติว่ามุมมองของเฟดยังคงเป็นเหมือนเดิมผมคิดว่า อาจจะไม่ได้ส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำสักเท่าไหร่ นะครับในขณะที่การประชุมนะของฝากฝั่งยุโรปคือสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์แห่งการประชุมของธนาคารกลางนะครับ เอ่อ บี โอ เอ บี โอ อี ก็จะมีการประชุมเหมือนกันนะธนาคารกลางอังกฤษก็คาดว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ย นะฮะ ซึ่งนั่นก็จะไม่ใช่ปัจจัยเชิงบวกเหมือนกันนะแต่ดูแนวโน้มแล้ว ธนาคารกลางของฝั่งยุโรปเนี่ยนะฮะก็ มีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยซะมากกว่านะแต่รอบนี้อาจจะยังไม่ใช่ นะซึ่ง สิ่งตรงนี้ที่เราเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ปัจจัยเชิงบวกต่อราคาทองคำครับ
อืมครับผมขอแนวรับแนวต้านวันนี้หน่อยสิครับคุณจำนวนเมธครับ
แนวรับสำคัญครับสามสามเจ็ดศูนย์นะฮะในกรณี ถ้าหลุดนะครับก็อาจจะต้องไป ดูแนวรับถัดไปนะครับที่บริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบ นะแต่แนวรับที่ผมให้ มันอาจจะไม่ใช่แนวซื้อนะฮะในกรณีคือถ้าหลุดเนี่ยคือคือไม่ซื้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านเนี่ยมองที่ สามพันสี่ร้อย เหรียญครับ
สามพันสี่ร้อย
ครับ
เหรียญค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับห้ามหลุดถ้าหลุดนี่ไม่ใช่จังหวะซื้อนะครับส่วนแนวต้าน
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย เหรียญครับ
ค่ะนี่เป็นข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้